สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสี่บาร์มีบอลมีบอลที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทนะสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์ ออเปอเรเตอร์สาวสวยสวยสุดน้องก้อยรับสายนะครับผมมาครับพี่บอลด่างมันป้ายไม้เก่าไม้ใหม่ไม้แรแจ่มๆจึ้งจึ้งจ้ะก็วันนี้ อ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่เนาะก็กรมอุตุวิทยาเขาบอกว่าพายุเข้านะพี่เนาะพายุเข้าพายุอ่าฝนฟ้าคะนองช่วงนี้ก็ ครึ้มวันนี้ครับพี่เมื่อวานยังมีพอมีพอมีแดดอยู่แต่วันนี้ครึ้มเลยยังไม่เจอแดดนะพี่เนาะก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่เดี๋ยวจะ ไม่สบายกันนะครับผมจากความห่วงใยจากสองสามสี่บารมีบอนนะจ๊ะอันแนวอ่ะตอนนี้ครับพี่เก้าทับครับพี่นี่เลยรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเพราะเรามีถึงเก้าทับแถมแถมโอเคครับพี่หนึ่งร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่ไม่ไม่มีไม้เล็กกระถางสามกระถางสี่นะครับอ่ะอ่ะมีพี่ๆสงสัยมาว่ากระถางสามขนาดไหนนี่ครับพี่ผมเทียบให้ดู อันนี้อันนี้อันนี้คือไม้กระถาง ห้าจุดห้า นะพี่นี่อันนี้คือไม้กระถางสามครับพี่ไม้กระถางสามเนาะกระถางสามนี่ด้านในจะเป็นกระถางสี่กระถางสี่นี่กระถางสี่จ้ะ อันนี้คือผมจะไม่ผมจะไม่ได้ปล่อยเดี๋ยวผมจะคัดหน้าไม้สวยๆขึ้นกระถาง ห้าจุดห้า อีกทีเนาะแล้วก็คือสวยแล้วแล้วค่อยเอามาแบ่งให้พี่เนาะคือจะไม่มีไม้สามสี่ที่เอามาขึ้นคลิปนะพี่เนาะก็จะมีนี่แหละครับพี่ ห้าจุดห้า อันนี้คือคัดหน้าสวยแล้วเอ่อถ้าหน้าไหนไม่สวยนะพี่เขียวๆเนาะก็เดี๋ยวเราเอาไปไว้ข้างรั้วก็แล้วกันต้นนี้เก้าทับหนึ่งร้อยบาทครับพี่สวยๆด่างฮาร์ปครึ่งแจ่มๆโบบาโบบาครับพี่ร้อยเดียวจากเก้าทับครับผมและต่อมาเป็นสีการนะพี่สวยๆใบกลมต้นนี้เอาไปเลี้ยงไปปั้นกันต่อเนาะสีกาญจนาภิเษกไซส์น่ารักตะมุตะมิหนึ่งร้อยบาทครับพี่ต้นนี้ขอร้อยเดียวพอสวยๆหนึ่งร้อยบาท ห้าจุดห้า นิ้วเช่นกันจากสีกาญจนาภิเษกเจนสองหน้าด่างชมพูขอบทองสวยสว่างนะพี่เนาะนี่เลยนี่เลยจ้าร้อยเดียวครับผม ต้นนี้ศิลาหุ้มทองครับพี่นี่เลยหน้าออกด่างขาวแล้วมีความอมเหลืองๆนะพี่เนาะอมเหลืองทองนะพี่เนาะนี่เลยศิลาหุ้มทองต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วครับพี่ศิลาหุ้มทองฉายาไม้สวยพัดหน้าครับพี่นี่เลยโตมาเราก็ไม่รู้นะครับว่าผ่ามาแล้วเขาจะได้หน้าไหนบ้างเนี่ยพี่หลากหลากหน้ามากศิลาหุ้มทองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากหน้านี้เนาะสวยๆครับพี่แจ่มแจ่มโบโบ อ่าสายพระเนตรสายพระเนตรสายพระเนตรครับพี่อันนี้คือกำลัง อัพฟู ห้าจุดห้า นะพี่ยังไม่กัดสีเดี๋ยวเขาจะกัดตอนโตต้นนี้เอาไปเลี้ยงกันต่อแล้วกันหนึ่งร้อยบาทครับพี่สายพระเนตรนะพี่ตอนโตเขาจะกัดแดงทั้งใบเนาะสวยมากสวยมากสำหรับสายพระเนตรมาใบกลมด่างเหลืองทองของเราหน่อยครับพี่ชื่อว่าหยกจักรพรรดินะครับพี่เนาะหยกจักรพรรดินี่เลยใบกลมเหลืองทองอารามแท้เลตำลึงสะดือแดงๆครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สวยๆหยกจักรพรรดิครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นให้เลือกนะพี่มีตรงนี้อีกต้นหนึ่งเนาะหยกจักรพรรดิใบกลมป๊อกด่างเหลืองทองหลอดใหม่มาแล้วต้นที่หนึ่งนะพี่เนาะเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนมาต้นนี้ อ่าหยกจักรพรรดิครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับผมนี่เลยใบกลมเหลืองทองด่างเหลืองทองสวยๆครับผมโบบะโบบะสองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับผมต้นที่สองหยกจักรพรรดิใบกลมบล็อกด่างเหลืองทองจ้า อ่าต้นนี้ครับพี่พริกกับเกลือนี่เลยโอ้ยสมัยก่อนนู้นนะพี่เมื่อประมาณทักสองปีที่แล้วนี่ไซส์ไซส์เล็กๆนี่คือต้นละสองพันห้าแล้วพี่พริกกับเกลือเนี่ยผมบอกเลยใบกลมแลของแท้เม็ดขาวแดงครับพี่เม็ดขาวคือเกลือนะพี่เม็ดแดงคือพริกนะครับพริกกับเกลือตามชื่อเลยกระถางนี้มีสองต้นสองต้นนะโอเคน้องก้อยบอกว่าปลูกรวมไว้สองต้นในกระถางนะพี่เนาะนี่เลยสวยๆหนึ่งร้อยบาทครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วพริกกับเกลือนี่เลยใบกลมๆน้องอ้วนกลม เม็ดขาวแดงนี่เลยเม็ดขาวเกลือเม็ดแดงพริกจะพริกเกลือร้อยเดียวครับผม สวยสว่างสว่างต้องยกให้น้องต้นนี้ครับพี่น้องเขียวเหลืองเลมอนนี่เลยครับพี่ชื่อว่าเขียวเหลืองเลมอนใบกลมๆสวยๆครับพี่สองร้อยบาทจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะพี่เขียวเหลืองเลมอนเม็ดสีมาแล้วขาวแดงฝากไว้ด้วยครับพี่ไม้สวยๆสวยสว่างสว่างนี่เลยครับพี่มุมกว้างให้ดูเนาะนี่จะสว่างของแท้ต้นนี้ครับพี่มณีเมฆราสวยๆจ้ากับด่างงามๆต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกันครับพี่ฟอร์มกำลังฟู ล้น ห้าจุดห้า นะพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ามณีเมฆราด่างสวยโบ๊ะบะโบ๊ะบะกันเลยทีเดียวเชียวต้นนี้ครับผม มากันต่อที่ อ่า เขียวเหลืองเลมอนขึ้นไปแล้วอ่ะอีกต้นแล้วกันนะพี่เนาะเขียวเหลืองเลมอนนี่จะสวยๆสว่างสว่างเม็ดสีมาแล้วเช่นกันสองร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองสวยสวยเลยจ้ะเขียวเหลืองเลมอนและต้นนี้ครับพี่ราศี อ่ามีนราศีมีนครับพี่ด่างสวย half ครึ่ง half ครึ่งใบนี้ half ใบนี้ก็ half สวยๆครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมราศีมีนด่างสวย half ครึ่งกระถาง ห้าจุดห้า นี่เลยจ้ะพี่นี่จากใบใหม่ล่าสุดเด้อนี่เลยตรงเป๊ะครับพี่ด่างด่างแบบว่า half ครึ่งตรงเป๊ะ half ครึ่งตรงเป๊ะสวยๆราศีมีนมากันต่อที่เดี๋ยวนะค่อยๆเล็งครับพี่ค่อยๆเล็งค่อยๆเล็ง อ่าอ่ะมีมีราศีมีนแผงด้วยนะจ๊ะนี่เลยนี่เลยนี่เลยอันนี้เป็นราศีมีนหน้าแผงนะพี่หน้าแผงเนาะเขาจะด่างขาวนี่เลยมีความชมพูชมพูปนมานิดๆหนึ่งร้อยบาทครับพี่ราศีมีนหน้าแผงนะพี่หน้าแผงเนาะสวยๆเช่นกันจ้ะและมณีมณีล้อมเพชรแฮะมณีล้อมเพชรครับพี่หน้าดั้งเดิม original หน้าด่างชมพูนะพี่เนาะสวยหวานนี่เลยจ้ะหนึ่งร้อยบาทครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิม original ร้อยเดียวครับพี่ร้อยเดียวนี่เลยเฮ้ยหลอดใหม่มาแล้วพี่ปิ่มครับพี่ด่างสวยนะหวานเลยต้นนี้ครับพี่หน้าหน้าดั้งเดิมอะทำยากครับพี่ทำยากกว่าหน้าแผงนะผ่ามานี่ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะพี่เนาะสวยๆแบบนี้จัดจัดเลยจัดเลยอ่าต่อมาเป็นณเมืองนนท์ครับพี่อันนี้ก็หน้าดั้งเดิมเช่นกันหน้าเดิม original นะพี่หน้าหวานเนาะหน้าด่างชมพูเดี๋ยวตาโตเขาจะเปิดหน้าเหลืองทองมานะครับพี่ขอให้ชมพูแบบนี้ก่อนเนาะสวยๆหนึ่งร้อยบาทครับพี่ณเมืองนนท์หน้าสวยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบร้อยเดียวร้อยเดียวแล้วก็มีดาราจ้ะพี่ ดารา นภรสแฮะดารานพรัตน์หนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับพี่ป้ายสวยป้ายแจ่มดารานพรัตน์ร้อยเดียวจ้าต้นนี้งามๆเลย นาง อันนี้อะไรนางลากอ่ะนางลากเอานางลากสดครับพี่นางลากสดลากสดมาแบบว่าไม่ได้ผ่าแล้วนะพี่ยังยังเหลืออยู่นะรุ่นหลังเหรอแต่อันนี้คือของผมเป็นหน้าเขียวตัดแดงนะพี่นี่เลยจ้ะหน้าเขียวตัดแดงที่จริงใจครับพี่เขียวครึ่งแดงครึ่งฮาร์ฟครึ่งเลยครับพี่ นางรากสดจะมีอีกหน้าหนึ่งคือแดงตัดแดงอันนั้นคือผมว่ามันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะมันต้องเขียวตัดแดงแบบนี้เนาะอันหนึ่งร้อยบาทครับพี่นางรากสดร้อยเดียวร้อยเดียวหนึ่งร้อยบาทเหลือ กระถางเดียวในตู้นี้ไม่รู้หลงมาได้ยังไงครับพี่น่าจะเป็นแบบว่าท้าย pot ท้าย pot เออดีเลยต้นใหญ่ด้วยนะนี่เขียวตัดแดงหนึ่งร้อยบาทครับพี่นางรากสดจ้ะหน้าเขียวตัดแดงสวยๆเลย ศิรามา หน้าขาวและเหลืองทองในใบนี้ใบใหม่ล่าสุดครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นที่สองเนาะผมขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้ต้นหนึ่งอันนี้ศิราหุ้มทองนะจ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองสวยไม่แพ้ต้นหนึ่งครับพี่นี่จ้ะหน้าขาวเรื่องทองครับพี่ อ่าด้านในด้านในณเมืองนนท์ปึ๊บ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 อ่าโอเคครับพี่หน้าหวานหวานไหมพี่หวานไหมอันนี้เป็นหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองนะพี่ณเมืองนนท์หน้าดั้งเดิม original หน้าชมพูสวยหวานหลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่จ้ะหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับผม ต้นนี้เกสรภูมิมารินจ้าพี่ใบใหญ่เบอร์เรอร์เบอร์เรอร์ห้าจุดห้านิ้วฟลูฟลูเฮ้ยนี่ฟูฟูลดลดกระถางห้าจุดห้าสวยสวยหน้าเหลืองทองกระดูกแดงเข้มปัดเกสรภูมิลินเจ็ดร้อยบาทจ้ะต้นนี้สวยๆงามๆเลยไม้เรืองนะพี่ไม้เรืองไม้ใหม่เด้อเกสรภูมิลินครับผมด้านนี้ อ่าเทพสุธานี่เลยใหญ่ล้นฟูแล้วพี่อัพแปดอุ้มสิบยกสิบได้เลยสวยสวยครับพี่เทพพระสุธาสามร้อยบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง half ครึ่งเลยนะเนี่ย half ครึ่ง half ครึ่งนี่เลยสวยๆครับพี่เทพพระสุธาสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งนะพี่เดี๋ยวขึ้นให้เลือกกันตรงนี้อ่ะต้นนี้ต้นที่หนึ่งก่อนเนาะ อีกสักต้นต้นนี้ครับพี่เทพพระสุธาสวยๆครับพี่สามร้อยบาทต้นที่สองเหลืองทองอลามแท้เรตำลึงครับพี่ตัดเขียวแจ่มแจ่มสามร้อยบาทต้นที่ สองต้นที่สองเทพพระสุธาจะเทพพระสุธาเนาะสองต้นงามงามและอุทยานนี่เลยใบกลมเรือทองของเราครับพี่อุทยานหลวง ราชพฤกษ์งามงามครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม งามงามต้นนี้ครับพี่นี่จากด้านข้างไซส์โตอุ้มลงแปดได้เช่นกันครับพี่อันนี้คือ ห้าจุดห้า ฟูลเนาะสวยเลยใบกลมบักเหลืองทองครับพี่มีความ สะดือแดงอมส้มๆเลยนะสี่ร้อยห้าสิบบาทอุทยานหลวงราชพฤกษ์จ้ะและด้านใน ด้านไหนด้านไหนต้นนี้เลยต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เหนือดวงครับพี่เหนือดวงเหนือดวงเหนือดวงนี่จ้ะแดงแดงครับพี่แดงแดงใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้เลยฟอร์มใหญ่ต้นโตพุ่งล้น ห้าจุดห้า แล้วพี่เหนือดวงสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะสวยสวยใบใหม่ล่าสุดก็แดงแป๊ดไม่หลุดจ้ะฟอร์มฟูล้น ห้าจุดห้า แล้ว เหนือดวงครับพี่สวยสวย ปีศาจแดงมาต้นนี้ครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโต ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ต้นนี้ฟอร์มนี้ขอสามร้อยบาทแล้วกันครับพี่ปีศาจแดง สวยสวยนี่เลยใบใหม่ล่าสุดเม็ดนี่แดงปัดเลยครับพี่นี่เลยด่างสวยสามร้อยบาทปีศาจแดงต้นนี้จ้ะต้นนี้จ้ะวางก่อนด้านในแม่ฟ้าหลวงครับพี่เดี๋ยวผมเอื้อมก่อนแป๊บหนึ่งครับพี่เอื้อมก่อนเอื้อมก่อนอยู่ด้านในเลย อ้าวนี่มี แม่ฟ้าหลวงหน้าชมพูหวานหวานหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับพี่หลอดใหม่มาแล้วสามร้อยบาทสวยสวยครับพี่นี่เลยหลอดใหม่ครับพี่ด่างออกมาเลยเด้อด่างออกมาเลยสามร้อยบาทแม่ฟ้าหลวงและน้องกาครับพี่ต้นนี้คาบดีคาบเยอะจัดกาคาบพริกนะพี่เนาะ นี่เลย นี่เลยนี่เลยกาคาบพริกสี่ร้อยบาทครับพี่คาบสวยคาบทุกใบคาบแบบไม่มีหลุดคาบแบบไม่หลุดเลยสวยๆนี่จากกาคาบพริกครับพี่คาบทุกใบใบใหม่ล่าสุดใบใบนี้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 นี่เลยครับพี่ กาคาบพริกสี่ร้อยบาทต้นนี้ออกอ้วนกลมเลยนะพี่ทรงใบเนาะแล้วด่างสวยด่างทุกใบเลยไม่หลุดเลยจ้ะสี่ร้อยบาทสวยๆกาคาบพริกจ้าวางก่อนมาทางด้านข้างนี้ครับผม ปั๊บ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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยๆช่วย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 กันเลย <laughs> ตาลาย อ่าต้นนี้ต้นนี้หน้าสวยเลยครับพี่ทองสยาม ห้าจุดห้า ล้นครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วล้นนี่เลยสวยสวยครับพี่สามร้อยบาทจ้ะหน้าแดงเหลืองทองทองสยามใบใหม่นี่คือแจ่มจึ้งจัดครับพี่นี่เลยฮาร์ปครึ่งเลยนะพี่เนาะเหลืองทองแดงเหลืองทองทองสยามสามร้อยบาทครับพี่สวยๆจ้ะต้นนี้นะครับผม ต้นนี้ครับพี่ต้นนี้แบบใบกลมของแท้ครับพี่กลมบล็อกเลยกลมบล็อกเลยสวยๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยกขึ้นมาดูใกล้ๆนะพี่ต้นนี้เป็นลูกไม้ด่างนะพี่ลูกไม้ด่างใบกลมอ่ะเรียกอย่างนี้แล้วกันลูกไม้ด่างใบกลมพี่ดูไม่ทรงไม่สีเนาะสวยนะพี่เนาะด่างขาวแล้วก็มีความเม็ดแดงชมพูนะพี่เหลียวตอนโตเต็มวัยเขาจะมีออกด่างเหลืองนี่มีแบบว่าเลี้ยงแบบใหญ่จริงๆเลยนะใหญ่แบบว่าหัวแก่อะไรแบบนี้ตอนโตเต็มวัยพี่จากด่างขาวจะมีความด่างเหลืองทองติดมาด้วยลูกไม้ด่างใบกลมนี่เลยเพิ่ง เปิดตัวเลยละกันเพิ่งขึ้นคลิปนี้เลยกันนะพี่เนาะขอ สวยๆครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งอ่าลูกไม้ด่างใบกลมนะพี่สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ด่างสวยเม็ดสีก็แจ่มแจ่มครับพี่อ่าต่อมาต้นที่สองครับพี่ต้นนี้กลมจริงๆกลมจริงๆนี่เลยครับพี่ลูกไม้ด่างใบกลมสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่ใบนี้ฮาร์ปครึ่งหลอดใหม่ด่างออกมาเลยครับพี่แล้วก็ดูใบนี้ครับพี่กลมไหมพี่กลมจริงๆ กลมบล็อกสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่ลูกไม้ด่างใบกลมครับพี่ช่วงนี้ใบกลมกระแสมาแรงจ้า เอ่อด้วยความที่นอกเลยนะพี่เนาะพี่จีนพี่จีนเราหาแต่ใบกลมช่วงนี้พี่กระแสแบบแบบเลยมาจัดเลยช่วงนี้ในไทยนะพี่เนาะอ่ะต้นนี้ครับพี่หน้าด่างเหลืองทองตัดส้มกระจายกระจายสวยครับพี่ทองตะนาวสีครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าทองตะนาวสีสวยจัดต้นนี้ขอ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับพี่สวยสวยไม้ใหม่ไม้แรทองตะนาวสีหน้าเหลืองส้มทองครับพี่สวยๆ ห้าจุดห้า นิ้วนะพี่แจ่มจัดต้นนี้คัดคือหัวพอดเลยนะพี่หัวกะทิหัวพอดเลยต้นนี้ทองตะนาวสีจ้าส่วนต้นนี้ สาวสายไหมครับพี่ใบกลมเช่นกันกระดูกแดงเข้มปัดด่างเหลืองทองนะพี่นี่เลยนี่เลยใบสั่นดอกแดกดอกแดกไม่เป็นไรไหมไม่ได้ลมพัดมือผมสั่นเองใบที่ฮับครึ่งเลยสาวสายไหมครับพี่สาวสายไหมสวยๆต้นนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ สาวสายไหมฮะใบกลมด่างสวยมีเก็บกันเลยน่าจะยังไม่ค่อยมีใครมีพี่เพราะว่าเป็นอ่าไม้ใหม่อยู่นี่เลยเพิ่งกำลังจะปล่อยมาเองเนาะสาวสายไหมครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยและตรงด้านข้างกันนี้เดี๋ยวตรงนี้ครับพี่อ่าเผื่อแพนกล้องมาเจอเดี๋ยวผมขึ้นดูนะเป็นเป็นอ่าแม่พันธุ์แม่พันธุ์อันนี้เดี๋ยวขึ้นโชว์ก่อนเดี๋ยวผมมีต้นแบ่งอยู่ต้นนี้ชื่อเศรษฐี บ้านนอกครับพี่เศรษฐีบ้านนอกนี่เลยจ้ะ ด่างแดงติดขอบใบขาวใบเพียวๆติดใบแข็งก็แข็งอันนี้ต้นนี้มีหน่อเดี๋ยวผมเป็นต้นแม่เดี๋ยวจะไปผ่าเลยพี่แต่ว่าเดี๋ยวมีแบ่งอยู่เดี๋ยวขึ้นให้ให้ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนี่ตอนโตเห็นไหมพี่เปิดหน้าเหลืองทองฮาร์ปครึ่งเลยครับพี่แดงตัดเหลืองทองสวยมากครับพี่เศรษฐีบ้านนอกอ่าเดี๋ยวอยู่อีกตู้นึงอยู่ตู้นึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมนะพี่อันนี้คือ อออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อนนี่ว่าแม่พันธุ์สวยขนาดไหนนะครับผมมา มาที่ด้านข้างนี้ก่อนครับพี่มาที่ด้านข้างกันนี้กันหน่อยนี่เดินหลบเสานิดนึงติดเสาครับพี่ตรงนี้อ่ะต้นนี้ครับพี่ซับรุ่งโรจน์ซับรุ่งโรจน์สวยสวยแล้วพี่เขียวตัดด่างชมพูครับพี่อ่าโอ้น้องมีหน่อเด้อพี่เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอเลยแล้วกันถ้าไม่แยกหน่อแล้วก็ ปลูกแบบนี้เลยอัพกระถางยกดินอัพกระถางไปเลยพี่ก็คือเลี้ยงฟอร์มกอแตกแบบว่าใบดกสวยบึ้มบั้มบึ้มบั้มไปเลยสามร้อยบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งซับรุ่งโรจน์พร้อมหน่อด้วยนะครับพี่พร้อมหน่อเด้อหน้าสวยหวานเจี๊ยบจากต้นที่หนึ่งสามร้อยบาทซับรุ่งโรจน์อ่ะต้นที่สอง เช่นกันครับพี่อ่าไม่น้อยหน้ากันมีหน่อแล้วเช่นกันนี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะหน่อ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 มาแล้วเช่นกันไม่ยอมน้อยหน้าเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอครับพี่สามร้อยบาทต้นที่สองซับรุ่งโรจน์ครับพี่ซับรุ่งโรจน์นี้จะแทบจะหมดรุ่นแล้วนะแทบจะหมดรุ่นแล้วถ้าหมดรุ่นนี้ไปก็นู่นเลยพี่รอพาใหม่รอพาใหม่อีกนานเลยเด้ออ่ะสามร้อยบาทต้นที่สองแล้วพี่ซับรุ่งโรจน์เก็บได้เก็บจากต้นนี้สวยหวานเอาไปเลี้ยงฟอร์มกอนะครับผม อ่า เดี๋ยวนะผมเดินเลยมาตรงไหนเอา Sunset Sunset มา Sunset Sky ครับพี่หน้าสวยสวยนี่เลยจากไม้ใหม่ไม้เหลืองครับพี่แจ่มแจ่มสะดือส้มส้มนะพี่ด่างเหลืองทอง Sunset Sky แปดร้อยห้าสิบบาทจากต้นนี้ครับพี่งามงามไม้ใหม่ ไม้ rare ครับพี่ตอนนี้พี่จีนขนออกไปนอกเยอะมากเลยไม้ขาดในตลาดไทยนะพี่สำหรับ Sunset Sky เนาะนี่เลยครับพี่ไม้สวยธรรมดาครับพี่บินออกต่างประเทศบ่อยนี่จ้ะแปดร้อยห้าสิบบาทนะพี่ตอนนี้ Sunset Sky ครับพี่มีมาแบ่งแล้วจาก ห้าจุดห้า นิ้วด้านข้างกันนี้ เหนือ เหนือดวงผมขึ้นไปแล้วเนาะผมขึ้นไปแล้วใช่ไหมต้นขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วต้นนี้ยังไม่ค่อยโดนอ่ะต้นนี้ก่อนแล้วกันครับพี่ลูกไม้ด่างเป็นลูกไม้ด่างม่วงนะพี่ด่างม่วงด่างม่วงนี่เลยโฟกัสให้ดูใกล้ๆแบบนี้เลยจ้ะ ลูกไม้ผ่าด่างม่วงใบนี้ half ครึ่งครับพี่อมส้มๆนะใบนี้ครับพี่เนาะอมส้มๆลูกไม้ผ่าด่างม่วงแล้วกันครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะต้นนี้เลย ห้าจุดห้า นิ้วใบใหม่เปิดด่าง half ครึ่งครับพี่สวยๆเลยจ้า อาทอง ทอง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 หล่อครับพี่นี่เลยน้องไม่สวยเพราะว่าน้องหล่อน้องชื่อว่าทองหล่อไซส์นี้ฟอร์มนี้ของหกร้อยบาทครับพี่ทองหล่อ ไม้ใหม่หน้าเก็บเช่นกันอีกหนึ่งต้นครับพี่นี่เลยหน้าแจ่มๆเด็ดเด็ด ห้าจุดห้า นิ้วทองหล่อหกร้อยบาทจ้ะพี่ต้นนี้สวยๆเลยจ้านี่เลยนี่เลยนี่จ้ะ ฟอร์มกำลังเลี้ยงฟอร์มกำลังเลี้ยงครับพี่ทองหล่อต้นนี้เนาะ มา ด้านข้างนี้อ่าต้นนี้ก่อนละกันบังเกิดเกล้าครับพี่น้องอ้วนกลมใบตึงๆป้ายสวยป้ายแจ่มบังเกิดเกล้าครับพี่ฟลู ห้าจุดห้า นิ้วสามร้อยบาทครับพี่บังเกิดเกล้าผมชอบมากตัวนี้อ้วนกลมมาเท่าไหร่เป็นกลมเป็นไม้ที่โตไวมากเลยพี่เลี้ยงแล้วคือแบบโตไวบึ้มบั้มมากแล้วก็ใบใหญ่มากสองมือประกบใส่กันเลยถ้าพี่เลี้ยงแบบฟูเต็มฟอร์มจริงนะใหญ่สุดๆนี่คือใบใหญ่มากครับพี่แล้วคือแข็งแรงบังเกิดเกล้าสามร้อยบาทครับพี่ต้นนี้นี่เลยฟูฟูใกล้จะได้ยกลงกระถางแปดแล้วต้นนี้สวยมากนี่เด็ดครับพี่ป๊าดทองสยามครับพี่หน้าแดงไหมแดงสุดๆเลยต้นนี้นี่เลยหน้าแดงเหลืองทองครับพี่สวยจัดประหลัดบอกต้นนี้สามร้อยบาทต้นที่สองนะพี่เนาะทองสยามขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งครับพี่ต้นนี้ต้นที่สองสามร้อยบาทหน้าสวยแจ่มจัดเลย วางก่อนครับผมวางก่อนวางก่อนวางก่อน มีน้องกาครับพี่ด้านในนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอนถอนหญ้าอ่าลูกคนละแม่ครับพี่หญ้าหญ้าหญ้าอากาคาพริกสวยๆครับพี่นี่เลยอีกหนึ่งต้นละกันเนาะสี่ร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นนี้ก็คาบมาดี นี่เลยใบแบบว่าอ้วนกลมสวยๆกราคาบพริกสี่ร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่เลยจ้า มาครับพี่นี่เลยที่ขึ้นอ่าต้นแม่พันธุ์ให้ดูไปก่อนหน้านี้ครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าเศรษฐีบ้านนอกนะพี่แบ่งต้นนี้ไซส์นี้ฟอร์มนี้ ห้าจุดห้า นิ้วนี่คือ โร้นฟูไม้นานแล้วนะพี่แบบว่าลากทะลุตูดกระถางแล้วก็คือไม้แบบว่าพร้อมมีพร้อมจะมีหน่อแล้วครับพี่พร้อมมีหน่อแล้วเนาะต้นนี้เศรษฐีบ้านนอกไม้ใหม่ไม้แรแกะกล่องครับพี่ใบแข็งก้านแข็งไม้ฟอร์มประกวดขึ้นแม่ อ่าต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ให้ดูไปก่อนหน้านี้ครับพี่นี่เลยเนาะด่างแดงๆตัดขาวเดี๋ยวจะมีแบบว่าด่างเหลืองทองออกมาด้วยนะพี่สวยๆจ้ะฟู ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยด้านข้างนะพี่เนาะเอาไปก็เอาไปอัพลงกระถางแปดหรือหรือถ้าไม่อยากเปลี่ยนหลายรอบก็ลงสิบเลยก็ได้ครับพี่เพราะว่าไม้แข็งแรงแล้วก็ต้นใหญ่เนาะพอมีหน่อแล้ว หนึ่งพัน บาทต้นที่หนึ่งครับพี่เศรษฐีบ้านนอกจ้ะพี่ไม้ใหม่ไม้แร่แกะกล่องสวยๆน่าเก็บสุดๆเพราะว่าผมจะฟอร์มไปประกวดด้วยนะครับปีหน้าเจอกันครับพี่เดี๋ยวจะเอารางวัลมาให้ชมนะพี่นี่เลยไม้สวยอนาคตไกล หนึ่งพัน บาทต้นที่หนึ่งครับพี่เศรษฐีบ้านนอกจ้าอ่าต้นที่สองสวยๆเช่นกันจ้ะ หนึ่งพัน บาทต้นที่ สองครับพี่เศรษฐีบ้านนอกนี่เลยด่างสวยแจ่มจ้าหลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่เลยแดงออกมาเลยผมบอกเลยหลอดใหม่สวยจัดเลยต้นที่สองครับพี่ต้นนี้ต้นที่สองเนาะต้นที่สองนี่เลยอ่ะยกยกให้ดูนะนี่จ้ะ ฟูฟูสวยเช่นกันแล้วก็ต้นที่สามนะพี่เศรษฐีบ้านนอก หนึ่งพัน บาทต้นที่สามครับพี่สวยสวยเช่นกันจ้ะนี่เลยหนึ่งสองสามเลือกเลยเลยจ้ะพี่อันนี้ก็คือใบใหม่เพิ่งกำลังกลางครับพี่นี่เลยจ้ะ ฮาร์ปครึ่งนะพี่ฮาร์ปครึ่งนะสวยๆเศรษฐีบ้านนอก หนึ่งพัน บาทต้นที่สามครับพี่ หนึ่งสองสามเลือกได้เลยจ้ะพี่นี่เลยเลือกได้เลยจ้าไม้ใหม่ไม้แรกแกะกล่องสวยๆครับพี่อนาคตไกลน่าเก็บสุดๆจำนวนอย่างน้อยครับพี่จัดไปครับพี่เปิดเบาๆอ่าเปิดเบาๆบับเบิ้ลบีไม้เหลืองทองตัวนี้แล้วกันครับพี่สวยแข็งแรงหน้าเหลืองทองอลามแท้เลยตำลึงสวยแจ่มเลยบับเบิ้ลบีครับพี่ บี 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 นี่เลยบับเบิ้ลบีครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะไม้เหลืองนะพี่ใบป้อมๆสวยๆครับพี่นี่เลยด่างเหลืองทองตัดป้ายเขียวสามร้อยห้าสิบบาทบับเบิ้ลบีครับผม ห้าจุดห้า นิ้วด้านใน ไม้ใหม่ครับพี่นี่เลยศิราแผงสอนนะพี่ด่างเหลืองทองตอนโตจากความป้ายเขียวๆตรงนี้เขาจะเป็นป้ายตัดม่วงนะพี่เป็นแบบว่าเอ่อเหลืองทองตัดม่วงในตอนโตเต็มวัยนะพี่เนาะเต็มฟอร์มเนาะศิลาแผงสอนนะพี่สวยๆเจ็ดร้อยบาทครับพี่แจ่มๆเลยต้นนี้ครับพี่กระดูกเข้มปัดหน้าเหลืองทองสวยแจ่มศิราแผงสอนฝากไว้ด้วยครับพี่และต้นนี้ ไม้ใหม่ไม้แรงตระกูลไม้เหลืองเช่นกันครับพี่สุวรรณพันนารายครับพี่สุวรรณพันนารายสวยๆครับผมนี่เลยเหลืองตัดม่วงเช่นกันครับผมหลอดใหม่มาแล้วใบป้อมๆครับผมสุวรรณพันนารายเจ็ดร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งคืนให้เลือกจากสวยแจ่ม ห้าจุดห้า นิ้วหลอดใหม่มาแล้วอ่ะสุวรรณพันนาราย ต้นนี้ครับพี่ต้นที่สองต้นที่สองสวยแจ่มนี่เลยใบป้อมๆสวยๆเช่นกันจะหลอดใหม่มาแล้วนี่เลยสวยไม่แพ้ต้นหนึ่งต้นนี้เจ็ดร้อยบาทต้นที่สองครับพี่สุวรรณพันนารายจ้า วางก่อนมากันที่ใบกลมๆต้นนี้ครับพี่สวยสวย อ่าสีธรรมราชครับพี่สีธรรมราชสีธรรมราชนี่เลยจ้ะไม้สวยอีกหนึ่งต้นใบกลมนะพี่เนาะใบกลมอ่าป้ายตัดชมพูเข้านะพี่สีธรรมราชสวยๆหลอดใหม่มาแล้วเจ็ดร้อยบาทครับพี่ใบกลมนี่เลยตอนโตใบกลมใหญ่มากครับพี่สำหรับไม้ต้นนี้สี ธรรมราชครับผมสวยๆเลยจ้า ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์ครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วร้นยกลงกระถางสิบสวยเลยครับพี่ต้นนี้ Sunset Sky หน้าสวยๆนะพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตนี่ครับพี่ยกให้ชมครับด้านข้างนี่คือต้นใหญ่มากครับพี่ล้น ห้าจุดห้า จัดลงกระถางสิบนี่คือสวยเลยนี่เลยหน้าเหลืองส้มป้ายตัดน้ำตาลนะพี่สวยๆ Sunset Sky หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่ต้นนี้ไซส์ใหญ่ต้นโตแม่พันธุ์จากงามๆเลยครับผมต่อกันด้วยไซส์ใหญ่ที่เกสรนะพี่เกสรพรหมลินอันนี้คือใหญ่ล้นฟู ห้าจุดห้า เช่นกันครับพี่ยกลงกระถางสิบนี่เลยใหญ่สวยแม่พันธุ์เช่นกันจากเกสรพรหมลินใหญ่ หนึ่งพัน บาทครับพี่ต้นนี้หน้าสวยกระดูกจ้ำแจ่มเม็ดสีมาแล้วครับพี่นี่เลยเนาะ ขาว ชมพูเม็ดสีสวยมาแล้วจ้ะ หนึ่งพัน บาทเกสรพรหมลินไซส์ใหญ่แม่พันธุ์นะครับผมตอนนี้ก็คือมากครับพี่คือมากเหมือนฝนจะย้อยลงใส่หัวยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ตอนนี้เนาะแต่คือแบบว่าครึ้มแต่ร้อนนะพี่เนาะร้อนอบอ้าวอ่ะต้นนี้ป๊าดดีโท ด่างสวยแจ่มโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าครับพี่เป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้อ้วนกลมนี่ลูกไม้ใบกลมเนาะของทางสวนครับพี่ฝากไว้ด้วยครับพี่สวยๆหน้าชมพูนี่เลยเปิดหน้าเหลืองทองมาแล้วสวยๆจ้ะต้นนี้ขอเจ็ดร้อยบาทฟูจัดครับพี่ยกลงกระถางสิบได้เลยเพราะว่าล้น ห้าจุดห้า ใหญ่แล้วครับผมใหญ่สวยๆนี่เลยหน้า ชมพูเออขาวชมพูเหลืองทองใบกลมครับพี่เจ็ดร้อยบาทสวยๆครับพี่ลูกไม้ด่างนี่ใบกลม ขาวชมพูเหลืองทองสวยมากกระถางสิบรออยู่ครับพี่รออยู่รอให้พี่ไปเปลี่ยนนะอันนี้ผมอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า อยู่อ่ะอ้วนกลมเป็นหนึ่งต้นครับพี่น้องโรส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 นี่เลยอ้วนกลมหน้าสวยจัดครับพี่หน้าชมพูเหลืองทองครับผมสวยๆนี่เลยโรสครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วสวยๆครับผมต้นนี้ อ่าเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่รถรถรถนี่เลยอ้วนกลมด่างสวยสวยสามร้อยห้าสิบบาท หน้าสวยแจ่มจัดครับพี่นี่เลยน้องรถอ้วนกลม ห้าจุดห้า นิ้วนะพี่รถล้นเช่นกันจ้ะอ่าสนใจต้นไหนกิ้งกลางก็ได้ครับพี่ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดเบอร์โทรอะไรด้านล่างนี้นะครับผมนึกถึงบอนสีสวยนะพี่ฝากไว้ด้วยครับพี่ นึกถึงสอง สาม สี่บารมีบอนจ้ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ